สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงฉะเชิงเทรา พี อาร์ นะคะ เพิ่งมาพบกันเป็นครั้งแรก วันนี้เป็นวันดีด้วยนะคะ เป็นวันออกพรรษาค่ะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับน้องมะม่วงค่ะ ขอแนะนำน้องมะม่วง มารู้จักน้องมะม่วงกันสักนิดนึงนะคะ น้องมะม่วงเนี่ยเป็นลูกหลานชาวแปดริ้วนะคะ แล้วก็สวมชุดพื้นเมืองด้วยนะคะ วันนี้จังหวัดฉะเชิงเทรามีผ้าลายประจำจังหวัดแล้วมีหลายลายด้วยนะคะ แล้วก็แต่ละลายนั้นมีความหมายที่ดีเป็นมงคลด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้นะคะ ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เดี๋ยวน้องมะม่วงจะนั่งเป็นเพื่อนเราด้วยนะคะ ในช่วงของฉะเชิงเทรา พี อาร์ เนี่ยนะคะ เราจะมีเรื่องราวดีๆมานำเสนอผ่านเพจ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ พบกันครั้งแรกมี ข่าวดีจากสำนักงานขนส่งจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เปิดประมูลเลขทะเบียนรถสวย ซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่ทำทุกปีนะคะ แต่เนื่องจากปีนี้เนี่ยเป็นปีที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด การเปิดประมูลหมายเลขทะเบียนรถสวยเนี่ยก็จะประมูลผ่านเว็บไซต์ทะเบียนรถ ดอท คอม นะคะ อ่านตามข้างล่างนี้เลยนะคะ ดับเบิลยู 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 ทะเบียนรถ ดอท คอม ค่ะ ท่านสามารถเข้าไปร่วมประมูลได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนศกนี้นะคะ โดยหมายเลขทะเบียนรถสวยจะเอ่อเริ่มที่หมวดอักษรกอไก่บอใบไม้ กอไก่บอใบไม้จำง่ายๆค่ะ กบอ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 บนะคะ เป็นหมวดอักษรกอไก่บอใบไม้ ใครสนใจก็เชิญได้เลยนะคะ รายได้ส่วนหนึ่งของการเปิดประมูลเลขทะเบียนรถสวยนั้นจะเข้าร่วมสมทบทุนกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนของกรมการขนส่งทางบกค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวดีๆนะคะ ที่เรามานำเสนอกันผ่านช่องทางฉะเชิงเทรา พี อาร์ ทางเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ สำหรับหน่วยงานใดนะคะที่มี ข้อมูลที่ต้องการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านเพจนี้ท่านสามารถ inbox เข้ามาได้เรามีแอดมินหลายคนด้วยกันนะคะ ในการที่จะพิจารณาคัดเลือกมาเผยแพร่ผ่านทางฉะเชิงเทรา พี อาร์ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ วันนี้ดิฉันและน้องมะม่วงลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ